เวลาที่เราแบ่งกลุ่มคนเข้าไปทำงานในแต่ละกลุ่มงานนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องแบ่งกลุ่มที่เขาสนิท ไม่จำเป็นจะต้องแบ่งกลุ่มแยกประเภท อย่างเช่น แยกประถม แยกมัธยม แยกปฐมวัย ออกจากกันองค์กรเดียวกัน เราจะต้องมีการคละคนในเรื่องของการทำงาน ส่วนหนึ่งก็คือเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างช่วงชั้น ส่วนที่สองก็คือทำให้เขาได้แสดงทัศนคติแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสำหรับการทำงานเนี่ยเขามีมุมมองที่แปลกใหม่ ส่งผลให้เกิดการพัฒนาที่ดีมากยิ่งขึ้น และคนเรานะคะ เวลาที่เราเจอใครมีความแปลกใหม่นะมีความคิดอะไรใหม่ ๆ จะทำให้อีกคนหนึ่งเกิดการพัฒนาหรือว่าต่อยอดความคิดเดิมของเราให้ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนจากคนหนึ่งไปเป็นอีกคนหนึ่งนะคะ แต่มันคือการเป็นคนหนึ่งที่เอาสิ่งดีๆ จากอีกคนหนึ่ง มาบูรณาการเข้ากับลักษณะการทำงานของอีกคนหนึ่ง และส่งผลให้เกิดการพัฒนาการทำงาน ส่งผลให้เกิดการพัฒนาของบุคลากรในองค์กรด้วย และสิ่งที่สำคัญก็คือเป็นการกระชับความสัมพันธ์ของคนทั้งองค์กร ในการหลอมรวมการทำงาน เมื่อเราทำงานงานไหนก็แล้วแต่ เวลาที่เราจะทำงานแยกแบ่งกลุ่มใหม่ ๆ หรือว่ามีการรวมทีมในการทำงานรวมกันทั้งหมดในหนึ่งงาน จะทำให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้น เขารู้ว่าเขาจะต้องขอความร่วมมือในส่วนนี้จากใคร รู้ว่าเขาควรที่จะต้องขอไอเดียในรูปแบบนี้จากคนไหน นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นมิติใหม่ของการทำงาน และก็จะส่งผลต่อองค์กรของเรานะคะ ให้เกิดการพัฒนาการทำงานที่มีประสิทธิภาพ มีการทำงานเป็นทีมที่ดีมากยิ่งขึ้น ส่งผลต่อประสิทธิภาพในเรื่องของผลลัพธ์ที่ออกมาของหน่วยงานนั้นๆด้วยนะคะ